เคยมีอาการนี้กันบ้างหรือเปล่าคะ ปวดส้นเท้า ปวดมากตอนตื่นนอน ตอนที่จะก้าวเท้าแรกไปรู้สึกปวดมากๆเลย มันคืออะไร วันนี้เรามาทำความเข้าใจกับอาการนี้กันค่ะ อาการนี้ค่ะเราจะเรียกมันว่ารองช้ำ หรือในภาษาอังกฤษค่ะ เรียกว่า plantar fasciitis วันก่อนเนี่ยเราพูดกันถึง fascia ก็เลยนึกถึงโรคนี้นึกถึงอาการนี้ขึ้นมาค่ะ รองช้ำเนี่ยมันคือการที่พังผืดนะคะ เราจำเรื่องพังผืดกันได้หรือเปล่า มันจะมีพังผืดชิ้นหนึ่งที่ปกคลุมอยู่บริเวณใต้ฝ่าเท้า มันมีชื่อว่า plantar fascia นะคะ เมื่อมันเกิดการอักเสบขึ้นมา เมื่อเราใช้งานมันหนักจนเกินไป มันจะเกิดการอักเสบ เราก็เลยเรียกอาการนี้ว่า plantar fasciitis นะคะ ITIS ตรงนี้ itis itis ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นคำต่อท้ายที่แปลว่าเกิดการอักเสบ โอเค เรามาทำความรู้จักโรคนี้อาการนี้ให้มากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกค่ะ รองช้ำมันคืออะไร มันก็คือการที่ fascia ชิ้นนี้เราเห็นไหมคะ ด้านใต้ของฝ่าเท้ามันก็จะมี fascia นะคะ ปกคลุมอยู่โดยทั่วไปเลย ถ้าเราใช้งานมันหนักจนเกินไปนะคะ เดินมากเกินไปวิ่งมากเกินไปหรือลงน้ำหนักซ้ำๆนะคะ ก็จะทำให้ fascia ตัวนี้มันเกิดการอักเสบขึ้นมาได้ แล้วมันก็จะทำให้เกิดอาการปวดได้นั่นเองนะคะ ปวดส้นเท้าที่เป็นเยอะๆก็คือปวดส้นเท้า แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันสามารถเกิดอาการปวดขึ้นได้นะคะ โดยทั่วฝ่าเท้า เพียงแค่ว่าส่วนใหญ่จะเกิดที่ตำแหน่งส้นเท้าก็เท่านั้นเอง แล้วทำไมมันถึงปวดมากตอนตื่นนอนนะ ตื่นนอนเดินก้าวแรกแล้วปวดเลย อย่างที่เราได้เคยทำความเข้าใจไปกับเรื่องของ fascia fascia เขาเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่พอเราไม่ขยับเขานานๆ เรานอนทั้งคืนค่ะ ตัว fascia นี่เองค่ะ มันจะผสานใยกันหนาขึ้น แน่นขึ้น ก็เลยทำให้เวลาเราก้าวเท้าแรกลงไป ในขณะที่ fascia มันหนาตัวทำให้เกิดการปวดนั่นเองนะคะ แต่เมื่อเราเนี่ยเดินไปสักพักหนึ่ง fascia มันก็จะเริ่มคลายตัว อาการปวดต่างๆ มันก็จะเบาบางลง อาการปวดจะค่อยๆลดลงนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดรองช้ำมีอะไรบ้าง ต้องเรียกว่ามันเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุเลยทีเดียว หนึ่งก็คือการเดินหรือการยืนที่มากเกินไปทำให้มีการลงน้ำหนักที่ฝ่าเท้าซ้ำๆๆๆนะคะสองค่ะคือการที่เอ็นร้อยหวายมันตึง เอ็นร้อยหวายมันจะมีความเชื่อมโยงกับ plantar fascia เอ็นร้อยหวายคือเอ็นที่อยู่ทางด้านหลังของข้อเท้านะคะถ้ามันตึงมันก็จะดึงให้ fascia ตรงใต้ฝ่าเท้าตึงตามไปด้วยนะคะก็เลยทำให้เกิดการอักเสบขึ้นได้ง่ายนั่นเอง 3ค่ะการที่น้ำหนักตัวเราเยอะเกินไปเวลาเราลงน้ำหนักเดินค่ะน้ำหนักก็จะลงที่ฝ่าเท้ามาก fascia มีโอกาสที่จะอักเสบได้ง่ายขึ้น4ค่ะทำกิจกรรมที่ต่างไปจากเดิมยกตัวอย่างเช่นเราไปวิ่งโดยที่เราไม่เคยวิ่งมาก่อนนะคะอาจจะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นได้เช่นเดียวกัน5ค่ะโครงสร้างร่างกายที่ผิดปกติอาจจะส่งผลให้การลงน้ำหนักของฝ่าเท้าทั้งสองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะเราอาจจะลงน้ำหนักที่ฝ่าเท้าข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วมันก็เป็นปัจจัยเสี่ยงส่งผลให้เกิดเป็นรองช้ำขึ้นมาได้นะคะแล้วก็6ค่ะลงน้ำหนักเท้าข้างเดียวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมความเคยชินของแต่ละคนด้วยนะคะบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวเราไม่ทันได้สังเกตว่าเราเป็นคนที่มีนิสัยชอบลงน้ำหนักฝ่าเท้าข้างเดียวยืนอยู่นะคะเราลงน้ำหนักเท้าแค่ฝั่งเดียวก็มีโอกาสทำให้เท้าฝั่งนั้นนะคะมันมีการกระทบกับพื้นซ้ำๆๆๆ fascia เกิดการอักเสบได้ง่ายขึ้นนะคะเหล่านี้คือสาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดรองช้ำทีนี้ค่ะการแก้ปัญหาแก้อย่างไรก็เรียกได้ว่าเราก็ต้องแก้ไปตามสาเหตุไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะคะอยากให้เราทราบกันเหล่านี้คือสาเหตุที่ทำให้เกิด fascia อักเสบเนาะทำให้เกิดรองช้ำขึ้นมาดังนั้นแนวทางในการแก้ไขปัญหามันต้องครอบคลุมสาเหตุต่างๆเหล่านี้นะคะการแก้ปัญหามีอะไรได้บ้างอย่างที่เราทราบค่ะการที่ เกิดรองช้ำมักจะเกิดคู่กับการที่เอ็นร้อยหวายหรือน่องตึงดังนั้นแล้วค่ะเราก็ต้องคลายน่องนะคะทำด้วยการคลายน่องนวดคลายน่อง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมานวดคลายตรงบริเวณฝ่าเท้าเป็นการยืดพังผืดคลายพังผืดชิ้นนี้ออกนะคะนวดไปเลยค่ะบริเวณใต้ฝ่าเท้า เสร็จแล้วเราก็ต้องไปดูปัญหาส่วนอื่นๆของโครงสร้างด้วย เพราะอันที่จริงแล้วนะคะ รองช้ำที่เกิดขึ้นมาอาจจะไม่ได้เกิดมาจากการที่ฝ่าเท้าเรามีปัญหาเลย แต่เกิดมาจากโครงสร้างส่วนอื่นมีปัญหายังไง ยกตัวอย่างเช่น เราเป็นคนที่สะโพกทั้งสองข้างไม่เท่ากัน ดังนั้นนะคะทำให้เรามีปัญหาเวลาเดินอย่างแน่นอน การลงน้ำหนักของฝ่าเท้าทั้งสองข้างย่อมไม่เท่ากัน แล้วมันเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดรองช้ำได้ ดังนั้นแล้วค่ะ เราต้องไปดูส่วนอื่นๆในร่างกายร่วมด้วย และก็แก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค มาดูกันต่อค่ะ การแก้ปัญหาด้วยการให้คำแนะนำกับคนไข้หรือว่าลูกค้าที่มาหาเราทำยังไงก็คือน่องตึงก็ต้องยืดน่องนะคะ คนไข้รองช้ำมักจะน่องตึงด้วยเสมอดังนั้นเราจะแนะนำให้เขายืดกล้ามเนื้อน่องยืด calf muscle นะคะ และก็หลังจากนั้นค่ะ เราก็ต้องแนะนำให้เขาคลายพังผืด คลายกล้ามเนื้อต่างๆ ที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าด้วยตัวของเขาเอง อาจจะเป็นการเหยียบลูกบอลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันทำให้ fascia ตรงนี้มันคลายมันนิ่มลงได้นะคะ การแก้ไขปัญหาประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆ เมื่อคนไข้ลูกค้าเข้ามาหาเรา เรานวดให้เขา แล้วก็แก้ไขปัญหาส่วนอื่นๆไปพร้อมๆกัน หลังจากนั้นส่วนที่ 2 ก็คือเป็นการแนะนำให้คนไข้กลับไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลับไปเรียกว่าดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ และนี่ก็คือรองช้ำนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะเข้าใจโรคนี้เข้าใจอาการนี้เข้าใจสาเหตุ แล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหามากขึ้นนะคะสำหรับใครที่เข้าใจคลิปนี้ค่ะ ช่วยพิมพ์เลข 9 ลงมาในคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ลิสาก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ